สวัสดีค่ะ ขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ ทุกหยาดเหงื่อพ่อทำนำคำสอน ผ่านบทกลอนราชนิพนธ์พระทรงศรี ปวงชาวไทยไพร่ฟ้าสดุดี ทั้งชีวีทรงงานถิ่นฐานไกล เศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงชีวา เปลี่ยนล้นค่าปรัชญาในรัชสมัย พสกนิกรเทิดองค์ภูวนัย น้ำพระทัยดังฟากฟ้าห่มผืนดิน อยู่เย็นเป็นสุขได้ทุกวันนี้ เพราะเรามีพระเจ้าแผ่นดิน เป็นภูมิคุ้มกันฐานถิ่น ได้อยู่กิน มีสุขทั่วทุกคนไทย ลั่นคำแน่นหนักเรารักในหลวง ห่วงหวงเหนือยิ่งสิ่งใด ภาคกลางอีสานเหนือใต้ หลอมดวงใจ เป็นหนึ่งดวงเดียวกัน สงครามแผ่นดินโดยธรรม ชี้นำหนทางสร้างความสุขสันต์ยิ่งใหญ่ ภายใต้แสงตะวัน ราชาแห่งราชัน โลกโจทย์ขานทั่วถิ่น
นี่คือโรงเรียนสิเกาประชาผดุงวิทย์ครับ
ขอบคุณค่ะ
ฟ้าห่มดินสิเกาประ